Are you ready for this? We kill it. Alright. We kill it. We're still on top girls. Do you remember? クリアの Warriors そういまさら説明不要だわ。 Watch out, watch out. なかなか手強いでしょ。 Update して come back 100% surprise よ。
ครับและขณะนี้เราก็อยู่กันที่สวนสนุกเอเวอร์แลนด์นะครับซึ่งเจ้าของเนี่ยเป็นซัมซุงที่หลายคนรู้จักนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็สมาชิกเราวันนี้นะครับก็มีโอกาสมาเที่ยวเหมือนกันแต่เรามากันที่สวนสนุกแห่งนี้นะครับกันมากันร่วม400ชีวิตและทุกท่านเนี่ยนะครับก็เห็นนะครับเนี่ยกำลังสนุกสนานกับการถ่ายรูป ต้องบอกว่าบรรยากาศอย่างนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าจะหากันมาง่ายๆนะครับแต่สำหรับที่นี่นะครับในชาวจอยคอยแล้ว มาง่ายมาสนุกแล้วก็มากันด้วย การมาที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะพวกเรามากันเพราะว่าได้ทำโปรโมชั่น ได้มากันฟรีใช่ไหมครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะมาอย่างนี้แล้วก็มาสนุกกันอย่างนี้นะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับแล้วก็ดูว่าวันนี้จอยคอยมีโปรโมชั่นอะไรแล้วมาเที่ยวกับผมนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับก็มีแขกท่านหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำให้รู้จักเพราะว่าเธอผู้นี้นะครับ ได้มีโอกาสมาเที่ยวต่างประเทศกับจอยคอย อยากรู้ครับว่าเขามากันยังไงเดี๋ยวขอถามเลยนะครับทราบว่ามาทริปนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะครั้งแรกค่ะ
โทษนะครับชื่ออะไรนะ
สิริวัลอาจดวงดีค่ะ
สิริวัล
อาจดวงดี
ดวงดีนะครับอยู่จังหวัดไหนนะครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์นะครับทำธุรกิจกับจอยคอยมากี่เดือนแล้วครับหรือกี่ปีแล้ว
มาได้3 เดือนค่ะ
3 เดือนเองนะฮะ
ค่ะ
แล้วนี่มาครั้งแรกเลยทริปแรกเลยทำไมถึงมาง่ายจังเลยมาติดโปรโมชั่นเนี่ย
ก็ ไปทำบริษัทอื่น
ครับ
มาหลายปีมาทำยี่ห้อขายตรงเยอะมากแต่มาพอเจอบริษัทนี้
ครับ
แบบถูกใจมากเลยค่ะ
ถูกใจถูกใจอะไร
ตลาดแผนการตลาดดีมากค่ะ
<laughs> ถูก แผนการตลาดถูกใจ
ค่ะแล้วก็
สินค้าเป็นไงครับ
ทำง่ายขายง่ายด้วยค่ะ
ครับขายง่ายนะครับ แล้วมาเที่ยวทริปนี้เป็นไงดีไหม
สุดยอดเลยค่ะ
เคยเที่ยวอย่างนี้มาก่อนหน้านี้ไม่เคยเลย
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยใน
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับ
ในบริษัทเขาบอก
ครั้งแรกในชีวิตที่มีโอกาสมาเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
ครับทุกท่านครับนี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่มามีโอกาสมาเที่ยวกับจอยคอยแล้วก็มาเที่ยวเป็นครั้งแรกในชีวิตก็ดีใจครับสำหรับเธอผู้นี้ซึ่งเข้ามาทำธุรกิจไม่นานแล้วก็มีโอกาสมาเที่ยวต่างประเทศอย่างนี้นะครับขอบคุณนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่อยากจะให้ท่านผู้ชมรู้จักนะครับเพราะท่านนี้เนี่ยเป็นสมาชิกจอยคอยมาหลายปีแล้วนะครับแนะนำตัวหน่อยคุณป๋อ
ครับผมสุโชติแสงสิงห์ครับก็ชื่อเล่นชื่อป๋อนะครับ
ครับ ครับ
ก็ดีใจมากครับที่วันนี้นะฮะได้อยู่กับ J&C นะครับมาก็
ครับ
11 ปีแล้ว
ครับ
ก็หลายทริปที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวกับ J&C
ครับ
แล้วก็มาทริปนี้มาที่เกาหลีก็มีความสุขมากครับ
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าวันนี้การทำธุรกิจเนี่ยการเรียนรู้เป็นส่วนที่ช่วยผลักดันที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้จริง
ครับ ใช่ครับ
และข้อสำคัญนะครับความสำเร็จก็นำมาซึ่งโอกาสอื่นๆด้วยเช่นมาเที่ยวมาทริปท่องเที่ยวอย่างนี้
ครับ ครับ
มาประสบความสำเร็จมามีโอกาสได้โปรโมชั่น
ครับ
มีโปรโมชั่นอื่นไหมที่ติดเนี่ย
ตอนนี้นะครับสวิตเซอร์แลนด์ก็ติดแล้วสหรัฐอเมริกาก็ติด2ใบแล้วครับ
โอ้โหดีใจด้วยแหมยินดี
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับต้องบอกว่านี่ครับเป็นหนึ่งตัวอย่างของการยืนหยัดแล้วก็อยู่เคียงคู่กับจอยคอยมาปีนี้เป็นปีที่
ที่11ครับ
11 แล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่เสียแรงเลยที่วันนี้ทำให้เรามาสำเร็จถึงมีรายได้ขนาดนี้นะครับดีใจนะครับ
ครับผม ครับดีใจมากครับ
ดีใจด้วยนะครับนี่ครับเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ดูเป็นตัวอย่างว่าการที่เรายืนหยัดแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนแล้วก็
ก็
ใช้ความพยายามอย่างยิ่งที่จะไปสู่ความสำเร็จแต่ก็ไม่ยากเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จที่ก็อยู่ที่นั่นก็เป็นตัวอย่างให้เห็นแล้ววันนี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
衝撃は眩しいのダイナマイト。運命はいつも突然じゃない。突然じゃない。君のために私はいるよ。
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอยู่ก็อยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกเลยนะคะที่เรามาถึงกันแล้วก็ยังเป็นวันแรกนะคะที่หิมะตกลงมาด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะก็อยู่บริเวณโซลทาวเวอร์ค่ะเดี๋ยวอิ๋วจะพาคุณผู้ชมนะคะขึ้นไปบนโซลทาวเวอร์โดยนั่ง cable car ขึ้นไปค่ะตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงบริเวณโซลทาวเวอร์แล้วนะคะก็หิมะตกลงมานะคะอากาศเย็นมากอุณหภูมิตอนนี้นะคะก็ประมาณ-3 องศาด้วยกันค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะว่าเขาขึ้นมาทำอะไรกันที่โซลทาวเวอร์ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบริเวณโซลทาวเวอร์แล้วนะคะสังเกตนะคะบริเวณรอบๆค่ะก็จะมีกุญแจนะคะล็อกอยู่นะคะเต็มบริเวณริมข้างๆทางเลยนะคะที่นี่เขาก็มีความเชื่อกันนะคะว่าสำหรับคู่รักคู่ไหนนะคะที่ มีความรักต่อกันนะคะเขาก็มักจะขึ้นมาคล้องกุญแจคล้องใจกันบนโซลทาวเวอร์บนนี้เองค่ะก็พอเราล็อกกุญแจเสร็จแล้วนะคะก็จะมีการเขียนชื่อนะคะไว้อยู่ที่บริเวณกุญแจนะคะเป็นชื่อของคนสองคนล็อกคู่กันนะคะพอหลังจากล็อกเสร็จเขาก็ต้องโยนลูกกุญแจทิ้งไปเลยค่ะ
มาเที่ยวเกาหลีนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่หรือครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกค่ะ
อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่หนองบัวลำพูค่ะ
หนองบัวลำพูนะมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยมาด้วยกันนะครับ ทั้งสองท่านนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสมาชิกชาวจอยคอย อยู่มานานเท่าไหร่แล้วครับ มาทำที่นี่นานหรือยัง
ทำเดือนกรกฎา
กรกฎาเหรอครับอ๋อนี่เพิ่งเข้ามาเหรอครับ
เข้าค่ะ
ขอเพิ่งเข้ามาแล้วมาได้ที่เที่ยวยังไงเนี่ย
ก็มี upline แนะนำค่ะ
อ๋อแนะนำโปรโมชั่นก็ทำโปรโมชั่นติด2โปรเลย
ค่ะติดสอง สิงคโปร์มาสิงคโปร์มาเลเซียคุณพ่อกับคุณแม่ไป
โอ้ทริปหน้าสิงคโปร์มาเลยก็ไปด้วย แต่ทริปนี้มาเองก็มาเที่ยวที่นี่เกาหลีเป็นครั้งแรกที่มาอ๋อแล้วเป็นไงเมื่อเที่ยวกลับมาทัวร์กลับมาของจอยคอย
ค่ะ ค่ะ ดีกว่าค่ะ
ดีกว่ายังไงครับ
ดีกว่าเรื่องที่พักอาหารแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว
ที่พักดีกว่าอาหารดีกว่า สถานที่ท่องเที่ยวดีกว่า
เพิ่งมาสกีครั้งแรกด้วย
คือสถานที่ท่องเที่ยวนี่ต่างยังไง คือเขาไม่ได้พากันไปเหมือนที่เราพามา
ไม่ได้พามา
ที่นี่เป็นไงแตกต่างกว่า
แตกต่างกว่าค่ะ
น่าเที่ยวกว่าเยอะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับคุณอะไรครับยังไม่ถามชื่อเลย
เป้าค่ะ
คุณเป้านะอยู่หนองบัวลำพูนะครับ
ค่ะ
ทานโทษทำอาชีพอย่างอื่นไหม
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ทำอะไรอยู่ ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้คนทำธุรกิจส่วนตัวก็สามารถทำธุรกิจในชอยคอยได้ เพราะว่าที่นี่ทำยากไหมถามจริงๆไม่ยากนะครับ
ไม่ยากค่ะ
ง่ายๆเลยใช่ไหม
ปกติเป็นร้านขายปุ๋ยอยู่แล้ว
พอขายปุ๋ยอยู่แล้ว
แล้วมาใช่ค่ะมาใช้ว่าปุ๋ย633
ครับมาใช้ปุ๋ยก็ขายปุ๋ยด้วยแล้วก็ผสมเร็จกับการมาทำธุรกิจด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็เลยมาเที่ยว
ใช่
โอ้ต้องบอกว่าหลายชั้นเลยนะฮะต้องบอกว่าทำธุรกิจด้วย แล้วก็ขายสินค้าของจอยคอยด้วย แล้วก็ติดโปรโมชั่นมาเที่ยวด้วยทริปหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกนะครับ เพราะว่าจะไปที่ สิงคโปร์มาเลล่องเรือทริปหน้านะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับเป็นไงอยู่จังหวัดไหนครับ
อ๋อ อยู่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
บึงกาฬนะครับ คนที่อยู่บึงกาฬ
ค่ะ ค่ะ
มาเที่ยวกี่ครั้งแล้วเกาหลี
อ๋อ มาครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยครับ
ท่านบอสค่ะ
ทำยังไงครับมาเที่ยวเนี่ย
ก็ ทำโพรโมชันน่ะค่ะ
ติดโปรโมชั่นมาเที่ยว
ใช่ค่ะ
ทำยากไหม
ก็ไม่ยากนะคะ ไม่ยากนะคะค่ะ
ไม่ยากนะครับ
มาทั้งครอบครัวเลยค่ะ
โอ้ มาทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ ลูกสาวตัวเล็กด้วย
แสดงว่าโปรโมชั่นง่ายมากเลยมากันหมดเลยกี่คนครับ
โอเค ค่ะ 3 ค่ะ
3 คน
พ่อแม่ลูก
3พ่อแม่ลูกนะครับต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับที่เรากำลังสัมภาษณ์อยู่นี้นะครับท่านสมาชิกท่านนี้นะครับอยู่
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
บึงกาฬ
บึงกาฬค่ะ
แล้วก็ทำธุรกิจกับจอยคอยแล้วก็มีโอกาสมาเที่ยวโปรโมชั่นทริปนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โทษนะครับทำมากับธุรกิจจอยคอยเนี่ยอยู่มานานหรือยังหรือเข้ามาทำนานหรือยัง
อ๋อ ใช้สินค้ามา 3 ปีแล้วค่ะ ใช้ปุ๋ย
ใช้สินค้ามา3 ปีซื้อปุ๋ย
ค่ะใช้ปุ๋ยดีมาก
ดีมาก
ค่ะ 633 ดีมากเลยค่ะ
แล้วก็มาเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าหลายต่อเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้สินค้าดี
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสติดโปรโมชั่นมาเที่ยวด้วย
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับแล้วเป็นไงบ้างคิดว่าอยากจะชวนอะไรกับพี่น้องชาวบ้านไหม
ค่ะ อ๋อชวนเยอะแล้วค่ะ เริ่มมาเยอะแล้วค่ะ
คิดว่าธุรกิจนี้ง่ายไหม
โอเคค่ะ โอเค
ไม่ยาก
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 เกินไปค่ะ
ทำอะไรอยู่ที่ว่าไม่ยากเนี่ย
ก็ แนะนำค่ะ
แนะนำ
ค่ะ แนะนำ
ไม่แล้วทำอะไรอยู่ที่เมืองไทยทำอะไรอยู่ทำอาชีพอะไรครับ
บอกต่อ อ๋อ ตอนนี้เป็นครูค่ะ
เป็นครูนะฮะโอ้เป็นคุณครูนี่เอง
ค่ะ
สอนเด็กระดับไหนครับ
ค่ะประถมศึกษาค่ะ
ประถมศึกษานะครับ
ค่ะค่ะ
ครับทุกท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเพราะว่าเป็นครูรับราชการ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาทำธุรกิจจอยคอยได้แล้วก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ชี้เห็นว่าความสำเร็จนี่เกิดขึ้นได้กับทุกอาชีพครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้หลายท่านคงแปลกใจนะครับอีกบรรยากาศหนึ่งที่เรามาเที่ยวกันที่นี่นะครับที่เกาหลี วันนี้ผมอยู่คณะของสมาชิกชาวจอยคอยนะครับ คณะนี้มาเที่ยวเพราะว่าบริษัทมีโปรโมชั่น แล้วก็พามาเที่ยวเกาหลีและตรงนี้ที่จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับ เป็นสกีรีสอร์ทที่หนึ่งนะครับ ซึ่งบรรยากาศวันนี้เนี่ยครับต้องบอกว่าเป็น snow แรกเลยที่ตกมาแต่ว่าเนื่องจากว่าจำนวนหิมะไม่พอเราจะเห็นบรรยากาศว่า เจ้าของสถานที่กำลังพ่นหิมะอยู่แต่ที่แน่ครับตอนนี้ผมอยู่กับสมาชิกซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยเป็นสมาชิกของชาวจอยคอยทั้งสิ้นนะครับ แล้วทุกท่านเนี่ยนะครับก็ทางด้านนู้นเนี่ยจะเห็นว่ามีสมาชิก ที่อยู่กันเนี่ยนะครับ ไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่ไหนเลยก็คนชาวจอยที่นี่แหละครับเพราะว่าชาวจอยคอยเนี่ยนะครับวันนี้เรามากันประมาณ400ท่านนะครับ แล้วทั้งหมดนี่นะครับก็อยู่บรรยากาศในบรรยากาศที่บอกว่าไม่คุ้นนักกับ ที่นี่เลยเพราะว่าเมืองไทยเราไม่มีหิมะแต่ที่นี่มีหิมะ เพราะฉะนั้นหลายท่านก็คงบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจตื่นเต้นไหมครับ ครับเอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตถามตรงนี้ดีกว่าว่าคนนี้เนี่ยมายังไงถึงได้มาเที่ยวอยู่จังหวัดไหนครับน้องอยู่จังหวัด
อยู่หาดใหญ่ค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปวีธิดาค่ะ
อยู่หาดใหญ่ทำเป็นสมาชิกชาวจอยคอยมานานหรือยัง
3 เดือนค่ะ
3 เดือนแล้วทำไมถึงมาเที่ยวได้เนี่ย
ก็ที่นี่เขามีโปรโมชั่นแล้วให้โอกาสกับสมาชิกอะค่ะ
อ๋อคือพอฟังโมชั่นปุ๊บมาเลย
ก่
ตัดสินใจเลย
อนที่จะมาเนี่ยคือต้องมีพบทำผลงานด้วย
ผลงานด้วยทำยากไหม
ใช่ ไม่ยากค่ะง่ายมากๆเลย
ทำง่ายมาก
ใช่ค่ะ แค่เรามีสมาชิกซ้ายห้าขวาห้าเท่านั้นเอง
โอ้ถือว่าง่ายง่ายเลย
ง่ายมากๆเลยโอกาส
เรียกว่ามาเที่ยวกับจอยคอยนี่ไม่ยากเลย
ไม่ยากค่ะ
บอกท่านผู้ชมหน่อยไหมครับว่าท่านจะทำยังไงถึงอยากมาเที่ยวบ้าง
ก็ถ้าเกิดว่าสมาชิกนะคะ สนใจก็มีความมุ่งมั่นตั้งมั่น แล้วก็พยายามนะคะ ทุกอย่างก็จะสำเร็จแล้วก็โอกาสนี่อยู่ข้างหน้า ไม่ไกลเลยอะค่ะ
ครับ
ใช่
และคิดว่าอยากจะ ทำกับธุรกิจจอยคอยเนี่ยสักถึงระดับไหนครับคิดว่าอยากจะวางเป้าหมายยังไง
ก็คือจะทำตลอดชีวิตนะคะ
ตลอดชีวิตเลยโอ้โหนะครับ
ทุกลมหายใจตอนนี้เป็น
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนี่คือเข้ามา3 เดือนบอกจะตลอดชีวิต
ก็คิดว่ามันมีอะไรที่ดีๆสำหรับตั้งแต่วินาทีแรกค่ะรู้สึกว่าประทับใจทั้งสมาชิกทั้ง upline
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็บรรยากาศทุกสิ่งอย่างแล้วก็โอกาสดีๆที่ท่านประธานมอบให้อะค่ะรู้สึกว่ามันเป็นจริงและทำง่ายด้วยไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันนะคะเป็นเรื่องจริงๆด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
อยู่กับจอยคอยมากี่ปีแล้ว
10 ปีเต็มค่ะ
10 ปีรายได้ไปกี่ล้านแล้วเนี่ย
ก็ประมาณมากกว่า50 กว่าล้าน
50 กว่าล้านนะครับทริปนี้เป็นไงบ้าง
สุดยอดมากเลยค่ะท่านประธานค่ะ
สุดยอด
อาหารก็อร่อยค่ะ ที่พักก็ดีค่ะ
ครับ
บรรยากาศก็ดีค่ะแล้วก็ทีมงานก็ดีค่ะที่มาทุกคนดีหมดค่ะ
ครับ สนุกสนานนะ
สนุกสนานค่ะ ไกด์ก็ดีค่ะ
อยากบอกอะไรกับทีมงานที่บ้านบ้าง
อยากบอกกับทีมงานทุกๆคนเลยนะคะ สมาชิก J&C ทุกคนเลยค่ะ อยากให้ทุกคนทำคุณวุฒิติดโปรโมชั่นทุกทริปที่ท่านประธานเมตตาให้เราได้มาเที่ยวอย่างสนุกกินหรูอยู่สบายค่ะ ที่ J&C ค่ะ มีให้กับทุกคนค่ะ
ต้องบอกว่านี่คือความสำเร็จที่สัมผัสและจับต้องได้เพราะอยู่มา10
ถูกต้องค่ะ
ปี ไม่มีอะไรเลยที่รู้สึกได้เลยว่า
ที่ไม่ได้ไม่มีเลยค่ะ
มันมีแต่ได้
ถูกต้องค่ะ
ได้และได้
ได้แล้วได้อีกค่ะ
เห็นบอกว่าทริปหน้าจะไปไหนต่อนะ
ไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะไปอเมริกาเหนืออีก็ค่ะ
อ๋อนี่ก็เป นหนึ่งตัวอย่างนะของความสำเร็จที่ว่าอยู่แล้วสำเร็จแล้วสำเร็จจริงแล้วก็ทำได้เรื่อยๆนะครับเอามาดูท่านนี้ดีกว่า ทำอะไรกับจอยคอยบ้างวันนี้
ก็หนูนะคะก็เป็นซัพพลายเออร์ด้วย
เจ้าไฟด้วย
ค่ะ แล้วก็เป็นสมาชิกจอยแอนคอยแล้วก็ขึ้นตำแหน่ง director แล้วด้วย
อ๋อคือนอกจากเป็นผู้จำหน่ายอิสระอยู่กับจอยคอยเป็นนักธุรกิจแล้ว
ค่ะ
เอาของมาขายจอยคอยด้วยเป็นสมาชิกด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บริโภคสินค้าด้วย
ใช่ค่ะที่บ้านก็มีสวน
เป็นไง รายได้ดีไหม
ดีค่ะเพราะที่บ้านนี่ตั้งแต่แม่หนูก็ขึ้นตำแหน่งแล้วอีกอย่างหนึ่งเราใช้สินค้าของบริษัทจอยแอนคอยเนี่ย ดีตลอดเลยตอนนี้ก็ใช้ปุ๋ยที่บ้านก็มีสวนยางด้วย
อ๋อปีสวนยางใช้ปุ๋ยด้วย
ค่ะ
บริโภคสินค้าด้วย
ค่ะแล้ว
ทำธุรกิจด้วยเอาของไปขายด้วยเอาของมาขายด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สรุปแล้วรวยทุกช่องเลย
รวยทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> มาเที่ยวเสียเงินไหมเนี่ย
ไม่เสียค่ะฟรีอีกต่างหากเที่ยวก็ฟรี
ทำไมมาฟรี
ก็หนูทำโปรโมชั่นซ้าย5ฝา5ค่ะแนะนำคนใหม่
มันง่ายไหม
ง่ายมากๆค่ะ
มากี่คนเนี่ยวันนี้
วันนี้ทีมงานหนูมา10 คนค่ะ
โอ้ 10 คนครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่า ทำไมถึงมาเที่ยวกับจอยคอยได้เพราะว่าธุรกิจนี้ทำง่ายได้จริงและมั่นคงครับขอบคุณมาก
ค่ะ
คริสต์มาสที่เขาเอาไว้ล็อก
<laughs>